สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ BENEWS Update ของเราวันนี้กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นัทนิธิดาคนเดิมก็กลับมาประจำการแล้วค่ะทำหน้าที่เฉกเช่นเดิมนะคะ ซึ่ง EP นี้ก็จะเป็นการรวบรวมข่าวสารยานยนต์ประจำวันที่ 4-8 มีนาคมที่ผ่านมา สัปดาห์นี้อาจจะมาช้าไปนิดหน่อยนะคะ วีคนี้ก็ต้องขอประทานโทษจริงๆ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเพิ่งไปทำภารกิจพิชิตเมืองคองที่เชียงใหม่กับ Ford มาค่ะ ซึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายจะมาเล่าเกี่ยวกับทริปนี้ให้ฟังกันนะคะ ว่าการไปขับ Ford Ranger Wildtrak เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร V6 จะสนุกขนาดไหน แต่ก่อนที่จะไปเล่าถึงทริปนั้นเรามาว่าถึงข่าวของเรากันดีกว่าค่ะ เริ่มกันด้วยค่าย MG ค่ะ ได้มีการเปิดตัวรถยนต์ SUV Segment 3 รุ่นพิเศษ หลายๆ คนน่าจะทราบกันดีค่ะ ว่าตอนนี้ MG เนี่ยเขามีฉลองครบรอบ 100 ปีเนาะซึ่งเนื่องในวาระการฉลองครบรอบ 100 ปีนั่นเองค่ะ ทาง MG ก็ได้มีการเปิดตัวรถยนต์ใหม่ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรือธงของแบรนด์ค่ะ อย่างรุ่น MG ZS Smart Car ที่ได้รับความนิยมจากลูกค้าทั่วโลกการันตียอดขายกว่าล้านคันค่ะ ซึ่งความพิเศษคือ MG เนี่ยได้เปิดตัวรุ่นพิเศษอย่าง MG ZS 100 Anniversary Special Edition ที่ฟังก์ชันแน่นเช่นเดิม เพิ่มเติมคือสัญลักษณ์ครบรอบ 100 ปีค่ะ พร้อมกับสีใหม่มาเพิ่มอย่างสีเทา Crayon Grey ในราคาเพียงแค่ 659,900 บาทค่ะ ต่อมาคือรุ่นพิเศษ MG VS HEV ค่ะ เป็น Hybrid SUV ที่มาด้วยรูปลักษณ์เอาใจสาย Sporty ซึ่งรุ่นพิเศษอย่าง MG VS HEV 100 Anniversary Special Edition ก็มาด้วยสีใหม่ Crayon Grey เช่นเดียวกันค่ะ พร้อมปรับโฉมดีไซน์ภายนอกให้สมกับเป็นรุ่นฉลองครบรอบ 100 ปี โดยสนนราคาที่เข้าถึงง่ายเพียงแค่ 789,900 บาทค่ะ และมาถึงรุ่นสุดท้ายอย่าง MG ZS EV รถยนต์ไฟฟ้า ที่ตัวฉลองครบรอบ MG ZS EV 100 Anniversary Special Edition พิเศษด้วยสีเงิน Silver พร้อมโลโก้ฉลอง 100 ปีของแบรนด์ค่ะ และราคาที่จับต้องได้เพียง 899,900 บาทค่ะ เอาว่าของจริงจะเต็มตื่นเต็มตาขนาดไหนก็รอไปชมของจริงได้เลยนะจ๊ะ หรือถ้าไม่อยากรอ ก็ไปดูที่ top comment ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะปักหมุดเอาไว้ให้นะคะ เพราะถ้าให้เรารีวิวทั้งหมด 3 รุ่นเนี่ย อาจจะมีคลิปยาวถึง 3 วันเต็มได้นะคะ ก็เอาไปแค่น้ำจิ้มก่อนแล้วกันนะอ่ะมาต่อกันค่ะ มาต่อกันที่รถไฟฟ้าตัวนิยมสุดร้อนแรงที่ก็มีมาเปิดตัวรถยนต์ใหม่แล้วเหมือนกันค่ะกับ Neta V2 ค่ะ เย้ รอมานานในที่สุดก็มาแล้วค่ะ กับรถยนต์ไฟฟ้า 100% Star City Car ค่ะ ซึ่งรายละเอียดใดๆ รอไปชมพร้อมกันที่งานมอเตอร์โชว์นี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเปิดตัวที่นั่นเป็นที่แรก นอกจากจะได้เห็นด้วยตาเนื้อแล้วจะได้ไปทดลองขับกันด้วยนะจ๊ะ นี่ก็ชักอยากจะรู้แล้วนะว่า Neta V Version 2 เนี่ยเขาอัปเกรดมีอะไรที่เปลี่ยนไปหรือแตกต่างจากรุ่นเดิมบ้าง ก็รอไปลุ้นพร้อมๆกันนะคะ บอกเลยว่านัทเองก็ไม่ได้รู้มากกว่าพี่ๆเลย ไม่งั้นนะ พูดหมดแล้วล่ะ เป็นคนไม่ค่อยเก็บความลับซะด้วยอ่ะมาต่อกันอีกเจ้าค่ะ กับคุณซูซูกิค่ะ ที่หลายคนน่าจะพอรู้ข่าวมาบ้างแล้วนะว่าเขาอัดแคมเปญรถยนต์สุดฤทธิ์สุดเดชเลยอย่าง Suzuki XL7 นะคะ ที่ตอนนี้ลดราคาที่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 734,000 บาทเท่านั้นค่ะ จากเดิมเนี่ย 814,000 บาทนะ บอกเลยนะคะ โอกาสทอง ใครไม่อยากพลาดโปรโมชั่นนี้รีบจับรีบจีบ รีบจองภายใน 31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะ และที่สำคัญค่ะ อีกรุ่น Suzuki CS ที่เริ่มต้นแค่ 378,000 บาทก็ได้เป็นเจ้าของแล้วค่ะ เอากับเขาสิ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายค่ะ ที่อยากจะมาเล่าเป็นน้ำจิ้มให้ฟังค่ะ ก็ที่ไปทริปกับ Ford มา ด้วยการไปทดลองขับเจ้ากระบะ ราคา 1,519,000 บาท อาจจะดูเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะกับราคาเท่านี้ แต่ Ford อ่ะเขาเคยเปิดมาตรฐานกระบะ1.7 ล้าน 1.8 ล้านมาแล้ว เราว่า Ford เนี่ยลอยตัวเรื่องราคาไปแล้วค่ะ ไปสู้กันเรื่องสมรรถนะเอา อ่ะ กลับมาที่เจ้า Ranger Wildtrak ตัวนี้ค่ะ ซึ่งจุดเด่นหลักๆ เลยจะมาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.0 ลิตร 6 สูบค่ะ 250 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 600 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อนมาทั้ง 2 ล้อ 4 ล้อ และโหมดการขับขี่ถึง 6 โหมดด้วยกัน โดยมาว่ากันด้วยเรื่องของการขับเคลื่อน 2 ล้อก่อนอัตราเร่งแจ๋วเลยค่ะ ตรงนี้แซงดี หนึบ พวงมาลัยตึงมือดีทีเดียว ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันจากการขับจริงจะอยู่ประมาณ 10-11 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเกิดเราเริ่มไปทางขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ย ถ้า Adventure มันๆหน่อยนะ ก็มีสิทธิ์ลงไปแตะที่ 6-7 กิโลเมตรต่อลิตรได้ แต่ใดๆเรื่องการขับสมรรถนะเราประทับใจมาก แต่จะให้มาเล่าความมันต่างๆ ทั้งหมดตรงนี้คงไม่ได้หรอกนะจ๊ะ เดี๋ยวไม่มีคนดูคลิปเต็มค่ะ ดังนั้นขออนุญาตขายของ ไปดูคลิปในช่อง BenewsOnline ได้เลยนะคะ มาทั้งภาพ ทั้งเสียง ซึ่งก็หวังว่าพี่ๆจะยังไม่เบื่อกันนะ ได้ยินแต่เสียงนัดเสียงเดียวทั้งช่องเลย บอกเลยว่าทำอยู่คนเดียว เพราะว่านัดคือประธานของช่องนี้ค่ะ ดังนั้นขออนุญาตบังคับฟังบังคับดูมาทุลักทุเลด้วยกันไปนานๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะทุกคน ย้ำทุกคลิปเลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก่อนจากไปก็ขอให้พี่ๆทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพค่ะ ร่างกายแข็งแรงหัวใจเข้มแข็งใครอกหักก็ขอให้เจอคนใหม่ที่ดีกว่าค่ะ วันนี้นัทนิธิดากับรายการ BENEWS Update ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ